สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าๆนะครับกับไอเสือพาลุยวันนี้ก็มาเก็บกับหนูตอนเช้าเนาะ ที่มันดักหนูไว้ที่ป่ามันเมื่อคืนได้แต้มเดียวครับ <coughs> ได้หนูแต้มเดียวบรรยากาศ กับบรรยากาศที่สวยตอนเช้าๆฮะ วิวมองเห็นภูเขา นะฮะ กระป่าโลกๆคือได้แต้มเดียวเพื่อนๆได้แต้มเดียว เช้ามากับลั่นพลาดหลายหลังอยู่เหมือนกัน พลาดหลายหลังครับเมื่อเช้านี้ สามสี่หลังเพื่อนแต่นี่ไม่ ร้อยหนูวิ่งนะเพื่อนๆเห็นไหม แต่ไม่กิน ไม่กินไม่เข้าเหยื่อ ก็วันนี้จะมาระเบิดตรงนี้มีขุย เดี๋ยวก็จะมาดูด้วยว่ามันจะได้หรือเปล่า เช้าพลาด ประมาณสองหลังสามหลัง แล้วก็ เงียบกริบเลยเพื่อนๆ มันไม่มา ก็ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนแล้วก็แค่นั้นใช่ไหม โอเค หมดครับ ก็จะได้หนู หนึ่งตัวนะครับ นี่ เช้านี้ก็เมื่อคืนนี้ก็วิ่งไปดูนกที่ว่าดักเอาไว้เพื่อนๆปรากฏว่าไงรู้ไหม นก ผ่าน แสดงว่าบ่วงเราทำใหญ่เกินไป รอยมันดึงเชือกหลุดลุยไปตามที่รอยทางก็ ไม่ได้เลยเก็บกลับกลับบ้านก่อนครับ สักครู่นะครับเพื่อน เก็บเสร็จแล้ว เป็นหนูลิงกับหนูพุก สองตัว เป็นหนูลิงเราไม่นับแต้ม ยังดีดีก็มาฟาวเพื่อน นี่ ฝนมันตกด้วยเพื่อนๆมันเลยแบบ ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจอยากมาดักหนูเท่าไหร่เลยนะผมอะ รอยฝนรอยฟ้ามันตกเพิ่งจะผ่านไปสักสามสี่วันเอง น้ำบางที่มันยังจืดอยู่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับอ้ายเสือพาลุยนะครับเดี๋ยวดู ว่า เนี่ยจากนี้โอ้หนูไก่ป่าเพื่อนเห็นไหมครับ เห็นไก่ป่าไหมเพื่อนนู่น เดินอยู่นู่นครับ นู่น สองสามตัวไก่ป่า ที่นี่ไก่ป่าเยอะนะเพื่อนนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับอ้ายเสือพาลุยด้วยเพื่อนๆนะ บาย เดี๋ยวไงก็จะไปดูนกต่อครับ โอเคครับสวัสดีครับ